ไม่ ไม่นะไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ วัดเขาแดงออกนะครับเรามาอยู่ที่ถ้ำลอด ก่อนเข้าถ้ำลอดจะมีสองระยะด้วยกันระยะแรกนะครับแล้วระยะที่สองก็คือทำไมต้องตีฆ้องนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทำไมต้องตีฆ้องชาวพุทธเชื่อกันว่า ถ้าได้ตีฆ้องแล้วจะเป็นมงคลต่อตนเอง เป็นการประกาศยืนยันได้ว่า เขาได้มาทำบุญแล้วเพื่อบอกให้เทวดาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับทราบเพื่ออนุโมทนาต่อบุญกุศลที่ได้มาทำบุญและประกาศบุญนั้นให้ผู้อื่นรวมถึงเทวดาฟ้าดินได้รับทราบ เพื่อการอนุโมทนาบุญให้ผู้อื่น ได้รับส่วนบุญที่ตนเองได้ทำขึ้น และได้มาไหว้พระและตีฆ้องจะทำให้ผู้นั้นได้กลับมาเยือนณสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยความศรัทธา ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ